สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หม่ำจะมาทำมันฝรั่งทอดนะคะพอดีมีเพื่อนบ้านให้มันฝรั่งมาเยอะมากเลยเลยต้องแปรรูป มาทำมันฝรั่งทอดกันค่ะ ก็มาจัดการกับมันฝรั่งที่เพื่อนให้มานะคะเยอะมากเลยเราต้องเอามาแปรรูปกัน ก็หั่นแบบนี้นะคะใช้ลูกเล็กนะคะ หั่นครึ่งก่อนแล้วก็หั่นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ หั่นแบบนี้ ลูกหนึ่งก็จะได้หกเสี้ยวนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำสะอาดหลายๆรอบนะคะ แล้วแหม่มก็จะมาใส่อันนี้ ปั่นให้มัน สะเด็ดน้ำแห้งๆ อืม เครื่องปั่นแห้งของเรา <laughs> โอเค พอละ ก็เดี๋ยวจะเอาลงไปทอดกันก็ เราก็ใส่มันฝรั่งนะคะที่สะเด็ดน้ำแล้ว ลงไป ใส่ไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็ เทน้ำมันนะคะ เทน้ำมันลงไป
โอ้ยจะทำอะไรวะกับพ่ออะ
ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
กินอะไรกินอะไรวะกับฮะ
ใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บก็
ไม่สบายเลยจิโร่ฮะ
ติดติดแก๊สนะคะ
ใช่ใช่โอ้อะไร มีอะไรหรือเปล่า
ทอดแบบนี้ไปนะคะ สิบห้า นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอทอดไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ มันก็จะเริ่มแข็งๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทอดต่อไปอีก สอง นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ได้ สอง นาทีนะคะ ทอดต่อมาอีก สอง นาทีแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ตักใส่ตะแกรงพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ พอมันสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ก็เทใส่ เท เทใส่ไปในตะกร้าที่มีกระดาษซับมันเลย ต่อไปก็นี่เลยค่ะ ใส่เกลือ เกลือนะคะ โรยเกลือไป โรยเกลือตามชอบเลย แล้วก็นี่ หอมหอม แอมใส่ไปออริกาโน่นะคะ หอมๆ แล้วก็อยากจะใส่พริกสักนิดนึง ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ก็ได้ตามชอบ แล้วก็ เขย่านิดนึง อุ้ยกระเด็น <laughs> จับมันมาใส่เหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยแล้วนี่มันทอดแล้วก็ อ่าซอสมะเขือเทศนะคะ อุ้ย เกือบหกเลย เสร็จแล้วค่ะ ไว้ทำ